หิวรอบดึกค่ะพี่น้อง นางอ้นขยะตำหุ่งรอบดึก ตำบักหุ่งรอบดึกพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยเลยบ่น่ะ
อืม ลากเลยค่ะ
แม่นแหละ มันก็เทินนอนก็นอนเบิ่งหนังเนาะ เบิ่งหนังคือกันข่อยกะเบิ่ง หนังไปเบิ่งหนัง มาแล้วก็รู้สึกหิวแล้วบัดนี้ มักเล่นอืม
ถือว่าได้รับบ่ได้
ใช้มักเย็นมักเล่นก็ได้พี่น้องมักเย็นเพิ่นว่า ทานมักเล่นใส่ก่อน รอบดึกเผ็ดเผ็ด อืม มะนาวนี่มีน้ำลายอะไรได้มะนาวอันนั้นเจ้ นี่นะ
แม่น้อย
มะนาวเขียวๆนี่หอมหอม
แม่น้อยนะ
หอมได้มะนาวเขียวๆเนี่ย
ใส่ เออมาก็ปิดมาบ่นั่นแหละ
เออ
เปิดกระเป๋าอีนาง
ใส่มันหมดจะนอนเนี่ยมันเหลือแต่น้อยเดียวนึงนะ
อ๋อ เราปลูกเองเรา
อืมผักอะไรกันเลย
ต้นเดียวเลยที่หลัง
แนวมันมาคือเราเนาะ แบบนี้เลย
เขาก็จะปลูกอยู่ต้นมะนาวจะสองต้น
โอ้ไว้ในแจดินน่ะเด็
มันต้องใส่อะนะ
ฮะ
เออข่อยมีอันนี้อยู่เนาะ มีรังกลมๆมันอยู่ ซื้อ
เออ
หน้าเอาปลูก
ลังของอันนั้นแหละ
ท่อกลมๆอยู่สองอัน
ท่อนั่นแหละแม่นแหละ
ว่าง ปลูกใส่ท่อเอาดินใส่หันเนาะ
อืม แม่น มาซิมเนี่ยโอนเลยเจ้าคุยกันแซ่บนะ
แซ่บนะ
มันอยากล่าเลยสิได้ค่อย ได้แล้วบ่
ใส่ไว้แล้ว
อืม
เดินออกมาจะล่างได้
หิวรอบดึกได้พี่น้องเอ้ย อืม ข่อยล่างไว้แล้วแต่มื้อเช้านี่นะ มีอยู่สองใบสามใบบัดนี้เขามากินแล้วก็สิหลายแล้วข่อยก็ อืมแซ่บ
ปลอมอยู่ในน่ะ
อืมยันแม่น เขาต้องให้ห่านเขาเป่าเขาได้ให้ห่านมันไอ้น้อยนะข้างห่านอีเงินนะอีจอย
เขาบ่ให้แกะแต่เครื่องมัน
บ่
อืม
คงค่อยอะฮะ งะเลยทางหลังน่ะ มาพี่น้องมากินตำหงรอบดึกได้อพี่น้อง
แกะก็คือเพล
อืม อะไร มาบ่ได้เลยบ่
เขาบ่ให้แกะ
ก็ยังกินดินทรายเขา มันจังนั้นเนาะ
อืมมื้อนี้จะตำแซ่บ
แต่บ่
เป็นน้ำปลาแดกข่อยไปจัก ปลาแดกมันแซ่บเหรอ
อืมปลาแดกเจ้านะ
ซื้อมาไว้ เออซื้อมาไว้อีกสองขวด
ปลาแดกยัง ไหม
ปลาแดกแซ่บ ซื้อมัน
ซื้อมันปลาแดกแซ่บบ่ จะซื้อไหม เออ
อืมห้าอีแจ้เนี่ย
อืมเขา เออเออเออ รอบดึกพี่น้องไง
สูตรเข้มข้นเลยเนี่ย
นอนบ่หลับรอบดึกแล้วก็ยังคิดอยากบ่ได้ดอกว่า เพื่อนคอยนั้นมังหุงบ่มี เขาเอามาแต่พุ่นกันแต่แต่ตัวเออ
อืมปลาแดกสามดาว
สามดาวเนาะ
อืม
โอ้สามดาว
เจ้าเคยซื้ออยู่แมันบอก
บ่เคยซื้อมากินนะ
แมันบอก
แบบว่า ผสมกับปลาแดก
เคยคิดว่าเจ้าเคยซื้อเลยอ๋อสามดาว
ยังเห็นสามดาวนั้น
อืมนั่นแหละแต่ช่วงเขาคิดว่า เคยซื้อมากินแล้วนะ
เห็ดเคย ผมบ่เคยซื้อมากิน บ้านนี้เราก็จะซื้อ มันแซ่บ ป้าเนาะ เห็ดกับอันนั้นเนาะ นะ ทอดเหงือกเนาะ นอนบ่หลับคือกันบ่
จากเบื้องหนังอะนะ
อืม เบิ่งหนังคือกันก็ก็ได้ เบิ่งไปเบิ่งมาหั่น เห็นเขากันกับข้าวกับน้ำทุกอย่างแล้ว
อืม
เลือกมาเนาะ อืม แซ่บอ่ะ ยังกินบ่ได้นะ ไปชื่อน้ำอันน้ำมักซุกไว้ก่อน มันหุงมันในคักอะไร มันคายหารถ
เราบ่ได้เอาเงินให้เขาซ้ำ
นี่นะเขากับไปเลยนะ เอามันจากสาวพัน เอาอีกหาหาหน่วยหกหน่วย
ซื้อหมองทางลงก็ได้หมองปั๊มๆคือกัน
เนาะ
หมองทางท่วงเลยหมองลกๆ
อืมอืม ก็ยังเขาขายแพง
เขาขายบ่หมองหง อืมเดี๋ยวเขาหอยไว้มันเน่าทิ่ม
สามหน่วยสิบพันก็อย่างเนาะ โอ้แซ่บเลยมัน หอมรวมใส่แห้งหอมอ้น ไปมา
อืม
มันเป็นยังได้ยัง
คนละวันเมื่อใด
มันจะได้มันเอาคลิปอยู่ มันเห็ดของกินของอยากยังอยู่
ยังอยู่นะ อยากนอนอยากนอนจะเมื่อนอนจะเมื่อนอน
อ๋อฮะ
อืม
อืมอลินมาก โอนมันมาก
อยากนอนอยากนอน
มันก็บริ รับเรียน นอนเรียนอยู่
นะ มื่ออื่นเยอะ บ่ตื่นเฮ็ดให้ข่อยอีก ให้ข่อยโอนเงินให้ก่อน
อืม
เอาไปเพิ่น
เลิกเลิกยังไงเนาะ
อืม
อืมเลิกยังไงนะอืม
เรียกว่าเดินยังเลย งั้นมันมาตัวเอาแต่เงินข่อยไปแล้ว
พอแล้วเนาะ บอกว่าบ่ต้องมือเฮ็ดเวียกมันแล้วต้องมืองามตอนทำเฮ็ดก็ยังทันเฮ็ดเวียกนะ มาขาดเพลนนะ จวดจวดนะ
เฮ็ดให้ล้างแอร์ให้ก็บ่ล้าง มันเอาเงินไปก่อนนั่นแหละ
อืม
ใช้ยากอ่ะ คนอื่นใส่ไปไว้เนาะ
อยู่แล้ว
อืม
เรื่องเมื่อเดี๋ยวเมื่อครับ
คนอื่นใส่ไม่ไหว ตามจรวด
แนวหมักหนึ่งของ อืมมัน
ใส่ละลายจะไปได้เงินอีกแล้ว
ประวัติศาสตร์เนาะ อืม
เฮาทั้งใส่ทั้งเอาเงินให้ มันยาก
ตั้งได้กินแบบ
มันเป็นอะไรบ่
ตักแล้วครับ
ก็ยอมเด้ กินอิ่มอีกอยู่นี่ก็ไปหิวอีก เขาใส่บ่ได้ได้เงินจะกี่กับ
อยากหมูกระทะรอบดึกเนาะเฮาเนาะ
แรงมา
ที่นอนได้มื้อนี้ก็
บ่ไปหรอกกูจะรอ
ข่อยบ่ลงไปได้ ก็สินอนได้อ้น ลงมาก็บ่ไหวดอก ไปพักผ่อนก่อน มื้ออื่นมาดอกไปหาเห็ดของเห็ดคิด ดิ้นรนหาเงินเนาะมันยังบ่ได้ฮอดร้อย หมดสิ้นเดือนเลยเนาะ มันบ่แม่นคนหังคนมีเนาะ
เงินเขาก็ออกเบิดเลย
หมดเลยเด้ หมดกันได้เด้อไล่เด้อหนึ่ง นั่น สองอันนี้แล้วก็สิไปโอนเขาให้เจ้าอีก โอนให้เราเด้อโอนเขาอ่ะพันห้าร้อยห้าสิบ โอนให้แน่ โอนเขาเจ้า
บ่แม่นได้ข่อยโอนให้เจ้าเท่าไรสองพันห้าได้เนาะ
สองพันสาม เราโอนให้เขา อันตัวได้ทำ โอนผิดบ่
สองพันห้าหรือสองพันสาม
สองพันสาม
แม่นบอกเดี๋ยวขอยไปเบิ่งบิลใหม่ก่อน
เอาดอกสามร้อย สามร้อย
มีบิลอยู่
อืมสิบเปอร์เซ็นต์กับสามร้อย ลงมันหาได้เป็น
อืม
ลาเลยเลยจ้าพี่น้องคลิปนี้พอกันคลิปใหม่เลยจ้าวิวรอบดึกพี่น้องเลยลาไปก่อน ยัง